สวัสดีครับวันนี้นะครับ
สวัสดีคลิป
อันนี้คือเปิดแล้วเหรอ
เออเหลือสะอะไร
ควาย
เอาแล้วมึงบอกมันทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่ กูเลิกลักเลยเฮีย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมอะไรเอ่ยอยู่บนหัว
อะไรเอ่ยอยู่บนหัวได้
อะไรเอ่ยอยู่บนหัวเป็นสัตว์หรือเป็นคน ตัวเฮียอะไรอีกอะแล้วเบื้องผมคิดก่อน
แป๊บหนึ่งผมคิดก่อน
ไอ้เฮียไม่ใช่คิดอยู่
คิดอยู่
ไอ้มึงเอาออก
ไอ้เฮียมึงเอา บ้านเด้อ
ไผ่พงศธร
นั่งลงมา
เลี้ยงลูกเป็นเอาเป็นตัวนะใช่เลี้ยงในบ้านป่ะเลี้ยงในบ้านใช่แมวจิงโจ้โอ้ตัวเล็กก็มือเปล่า
กูเหมือนโดนทำโทษเลยอ่ะ
เคยมีโทรศัพท์ด้วย
อะไรนะ
เคย
มึงพูดกับใครเนี่ย
ส้มมาลี
ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
เออ
พี่ก้อยป่ะ ไอ้ซิงอย่ามอง
เซรามูนเหรอ
เอาพี่ไม้เอาของตัวเองให้ได้ก่อน
นั่นจะดีของกูยากเลยตอนเนี้ย
เอ้ยมึงใจเย็นดิ เอ้ยไอ้เหี้ยอย่ามึงเอ้ยมามึงเอ้ยไม่เอาไม่เอา
คือเราเกมนี้เนี่ยมันจะต้องทายคำกันก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์คือลูกโป่งอันนี้
สามารถถามคำถามได้แต่เวลาถามคำถามต้องปั๊มลมตามพยางค์ที่เราถาม
ใช่ ตามพยางค์เช่นคุณชื่ออะไร
ก็คือให้ทายคำบนหัวใครตอบถูกก่อนก็ชนะใครโดนลูกโป่งแตกก่อนก็ซวยไป
ใช่
โอเคพร้อมแล้วหมวดแรกคืออะไรครับ
สัตว์
เอาด่าทำไมอ่ะ
หมวดสัตว์
อ๋อหมวดสัตว์
Animal
โอเคมาผมเริ่มให้เป็นสัตว์สี่ขาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่สัตว์สี่ขา
เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ ไหม
เอางี้อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก
ไม่น่ายากหลังจากนี้
แล้วกูปั๊มแล้วกูไม่ถาม ปั๊มมาแล้วนะเป็นสัตว์น้ำใช่ไหม
ก็ว่ายได้
ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่
มี ปีกใช่ไหม
จะว่าปีกมันก็คือปีกก็ได้
ก็ได้ จะบอกว่าปีกก็ได้จะบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ได้
สรุปมีหรือไม่มีวะ
ไม่รู้อันนี้ผมตอบความจริงผมไม่ได้เล่นแง่เลย
ถ้าเดินอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
มันมีความเป็นไปได้แต่ว่าก็ไม่เชิงมันคงแบบไม่ได้เดินเบะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เอาถามใหม่ก็ได้
เฮ้ยถามไปแล้ว ตัวเล็กกว่าของไว้ไหม
กูเล็กเหรอ
เล็กกว่าเล็กกว่า
เล็กกว่า มันนุ่มดับ
ใหญ่กลางเล็กกูว่ากูรู้ละ
นิ่มๆ
ตัวใหญ่ไหม
กลางแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ไซส์เพราะผมตอบเลยได้ป่ะเพนกวิน
แล้วแต่ตัว แล้วแต่ตัว ตอบเลย
ไม่ถูกแล้ว
แต่ผมไม่ได้หลอกพี่สัตว์ที่อะไรเดินอย่างนี้
ก็เพนกวินไงอ่ะจริงถือ
เป็นสัตว์เลี้ยงที่เขา เลี้ยง
มึงจะตอบประโยคทำไมล่ะมึงก็สัตว์เลี้ยงก็สัตว์เลี้ยง
ก็บางคน
เลี้ยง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 
บางคนเลี้ยงบางคนก็ไม่เลี้ยง
บินได้ไหม
โห
โอ้โหบินได้ไหมเหรอ
ลอยได้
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 ที่กูเห็นอะโอ้โหลอยตลอดเลยอะ
เออที่กูเห็นกูก็เห็นลอย
มีขนไหม
สัตว์เหี้ยอะไรไม่มีขน
มี
มี อะ
มึงก็ถามอยู่กับขนกับปุยปุยเนี่ยเนาะลอยได้เหรอปลากระเบน
เอาแตกเลยจิ้มเลย
อ่ะมีหนังติ๊กป่ะโดนยิงก่อนตอบผิดก็โดน
เบิ้งผมคิดก่อน
แป๊บหนึ่งผมคิดก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
เออ
คิดอยู่
คิดอยู่
ไอ้มึงเอาออก
ไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรอีก
จิ้มไป
จิ้มแม่ง
กูถามอีกคำถามหนึ่งมันก็ตอบแล้วดิ
ตายมาดิได้
งั้นตอบเลย
หัวใจ หัว
หมา
ดีดดีดเลยพี่ไว้ดีด
A N มด
ผมตอบ
ตอบเลย
ปลาโลมา
ไม่ใช่ ตอบผิด
ปลาโลมา
ได้
สิงถือแล้วมาให้ทีมงานมาจิ้ม
เจาะก่อนเจาะก่อนเจาะก่อน
อ่ะมึงไปจ่อดิ
มึงอัดไปเรื่อยอ่ะ
เนี่ยมึงก็มึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่ชอบเสียงมันเฉย
เลี้ยงลูกด้วยนมเปล่าออกลูกเป็นตัวฮะ
ใช่ ใช่
เลี้ยงในบ้านป่ะ
เลี้ยงในบ้านใช่
แมวจิงโจ้
ไม่ใช่
อ๋อ
เลี้ยง
ตัวเล็กเท่ามือเปล่า
ไม่
ใหญ่สุดเท่า
เท่าหัว
กูเหมือนโดนทำโทษเลยอ่ะ
เอ้ยมึงใจเย็นๆดิ เอ้ยไอ้เหี้ยอย่ามึงเอ้ยมามึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอา อะไรวะ
ไม่บอกแกออกด้วย
แกออกแกออกไม่บอก
หมูใช่ป่ะ
หมูมึงปลุกปุยเหรอ
หมูไง
มาเริ่มเลย
หมวดสิ่งของ
รอบสองเริ่มเป็นหมวดบันเทิงไหม
ไม่ใช่
ก็เอามาให้คนเพลิดเพลินได้นะ
เป็นสิ่งที่อยู่ในบ้านใช่ไหม
ใช่
เนี่ยพี่ไว้ถามฉลาด
ใช่เป็นของแข็งใช่ไหม
ใช่เป็นเทคโนโลยีไหมเป็นแบบแกดเจ็ตป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ต้องใช้สิ่งนี้ทุกวันหรือเปล่า
บางคนก็จำเป็น
อยู่ในห้องนอนไหม
อยู่ได้ทุกที่
ใช่
สิ่งนี้ล้างหน้าได้หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มึงสามารถนะแต่เขาไม่ทำกัน
โอ้โหก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง
สิ่งของชิ้นนี้แตกได้ไหม
ได้
เอาไว้สวมใส่ใช่ไหม
ไม่ปะก็ไม่
ไม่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 
ไม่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 
โถเยี่ยวใช่ไหม
อุ้ย
โถฉี่
ถูกต้องพี่ไว้เป็นคนที่เก่งมาก
ก็ถามไม่มั่วซั่ว
มีแสงออกมาจากสิ่งนี้ใช่ไหม
ก็มีบ้างไม่มีบ้างเฮ้ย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 
เฮ้ยมันตึงแล้วอ่ะ
เออมึงก็ไปไว้ฝั่งมึงดิมึงอย่ามาโกงครับหนุ่ม
ใส่น้ำได้ไหม
โอ้ยอย่าเลยคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ก็เปียกอะ
ได้
ของมึงเอาของมึงก่อน
พังได้ไหม
พังก็พังได้
พังได้พังแล้วต้องเย็บ
ตุ๊กตา
ไม่ถูกเกือบถูก
ตุ๊กตาหมี
กลัว เหมือนกูโดนทำโทษอะไอ้เหี้ย
ไม่ยาก
ต่อไปเป็นหมวดหมู่คนดังใน gmm
โอเคแล้วไม่ต้องปรับอะไรฮะ
ไม่ต้องปั๊บเลย
เอ้ยมึงใจเย็นๆดิ
ใครเริ่ม
ขอเร็วนะ
ใครเริ่มก่อน
กูเริ่ม
ว่ากูรู้เลยของกูอ่ะ
กูตอบได้เลย
จริงเหรอ
อาร์ม WC
ออฟจุมพล
ใช่
ทำไมพี่ไว้รู้อ่ะ
มั่วว่าของกูไปออฟไม่รู้ว่ะเดา
กู ว่ารู้เหมือนกัน
กันอรรถพันธ์
ไม่ใช่อ่ะสูงไหม
ก็ถือว่าเป็นคนสูงนะ
กลางๆ
ตอนนี้มีซีรีส์ on air อยู่หรือเปล่า
ไม่มี
มึงรู้ได้ไงสนิทเหรอ
ผู้ชายใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ของกูเหรอไบร์ท
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีเลยพี่ไว้
แจนเฮ
ใช่ อ่ะ
เอาลูกโป่งมา
อยู่ในรายการรถโรงเรียนไหม
อยู่
อยู่
ม่อนธนัชชัย จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาก็เห็นมึงขำไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปที่หน้าใกล้ๆ
อาจารย์อย่าหลบดิเหี้ย
กูหลบอะไรล่ะ
มา
การ์ตูนตัวการ์ตูน
ใครเริ่ม
กูก่อนปะเอามึงก่อนมา
กูแพ้เป็นสีชมพูใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นผู้พิเศษใช่ไหม
ผู้พิเศษใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นสัตว์หรือเป็นคน ตัวเหี้ยอะไรอีกอะ
กูจะตอบยังไงดีวะ
ครับผมโดราเอมอนครับเป็นหุ่นยนต์ที่ทั้งหล่อและก็น่ารัก
เป็นสัตว์มีหูใช่ไหม
ก็มีดิ
มีดิ
มีพลังวิเศษใช่ไหม
ก็มีนะ
มีพลังโดเรมอนใช่ไหม
ใช่
ของกูเป็นสัตว์หรือเป็นคน
เป็นคนของกูเป็นสัตว์หรือเป็นคน
เป็นสัตว์มีเวทมนต์ไหม
ไม่มีมีพี่เลี้ยงไหม
มีพี่เลี้ยง
มี
มีพี่เลี้ยงด้วย
มีพี่เลี้ยง
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเป็นเกมไหมเคยเป็นเกมไหม
ผู้ชาย มี อันนี้ใบ้ให้ตัวละครของคุณทั้งสองคนน่ะเป็นตัวเอก
เคยมีโทรศัพท์ด้วย
อะไรนะ
เคย
มึงพูดกับใครเนี่ย
ก็ถามมึงไงว่าเคยมีเกมในโทรศัพท์ใช่ไหมเคยเป็นเกม
มีเกมมีเป็นเกม
ต้องเดินจับด้วยวะ กูรู้ละ
เฮ้ยถามดิ
กูรู้ละ
ถามดิ
อะดิมึงอะ
มันตอบเลยชิงตอบเลยมันทวนคำถามก่อน
ตัวอะไรอ่ะมันมีด้วยเหรอตัวละครเนี้ยชินจัง
ใช่
ของกูปิกาจู
ปิกาจูใช่
เอาทำไมโดนทำโทษ
ทำโทษไง
ได้
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายแก่แล้วใช่หรือไม่
ไม่แก่
ไม่แก่คือยังวัยรุ่นอยู่นะมีอายุไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เด็กอะแต่ไม่แก่
ใครของใคร
ไม่เด็กแต่ไม่แก่
อ๋อ
ไม่เด็กแต่ไม่แก่
ของกูผมสั้นไหม
ไม่สั้นนะ
อยู่ในหมวดหมู่เพื่อชีวิตหรือเปล่า
ไม่นะ
ไม่ใช่
ไม่รู้
คิดว่าไม่ใช่นะเขามีท่าสัญลักษณ์ในเพลงหรือเปล่า
ว่ากูไม่รู้ ไม่มี
คือยังไงวะท่าสนิท
ท่าของเขาท่าประจำวงอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มี
ไม่มีกูรู้จักไหม
รู้จักอยู่แล้วอยู่ใน T-Pop หรือเปล่า
T-Pop น่าจะห่างไกลกับเขาคนดูผมเคยเจอเขาไหม
ไม่รู้กูไม่รู้มึงเหรอ
กูจะไปรู้มึงไงไม่แน่ใจแต่ห่างไกลจากวงการมึงอะ
เป็นวงหรือร้องเดี่ยว
ลองเดียว
ร้องเดี่ยว
ร้องเดี่ยวด้วยใช่พี่ดา
เป็นวงใช่ไหม
ใช่ไหมก็เขามีวงของเขาอยู่แล้ว
เขามีวงแต่ว่าเขาก็ร้องเขาก็ร้องเดี่ยวอ่ะเขามี
ไอสัตว์มันคือศิลปินเดี่ยวหรือว่า
ไม่ เป็นเดี่ยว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 
เดี่ยวเดี่ยว
มึงอย่ามาตอบกำกวมแบบเล่นแง่ไอ้เหี้ย
เดี่ยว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 ของผมก็เป็นร้องเดี่ยวใช่ไหมของผมอ่ะ
กูว่ามันต้องเป็นแบบว่า
จะร้องหลายคนก็เคยร้องแหละ
เอ้ยไหม
ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่มีหนวดไหม
ไม่เคยเห็นหน้า
ไม่น่าไว้นะ
เขาอาจจะไว้ของเขาก็ได้กูก็ไม่รู้
ไม่ใช่เสกโลโซใช่ไหมอ่ะ โอ๊ย
อายุไล่เลี่ยกับกูไหม
ไล่เลี่ย
ใกล้ๆไม่ห่าง
เจนเดียวกันเจนเดียวกัน
โตกว่าหรือน้อยกว่า
เฮ้ยถามคำถามเดียวแป๊บนึงนะใบ้คนละคำผมขอใบ้ให้คุณว่าคุณเคยเปิดเพลงเขาบนรถคุณด้วย
กูเปิดเป็นร้อยเพลงเลย
อ่ะเราไปคิดเอาคุณใบ้ของไวโอ
หน้าตาน่ารักเป็นที่ใฝ่ฝันของผู้ชายหลายๆคน
โอ้ยง่าย
โอ้ยจริงไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ
บ้านเด้อ
ตอบ
ไผ่พงศธร
นั่งลงมา
แต่ว่าใกล้แล้วใกล้แล้วจริง
ไอ้ม่อนเอาเร็ว
ช่วยด้วย
ม่อนถาม
ชื่อเป็นภาษาอังกฤษอะ ไม่เยอะแล้วชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
อังกฤษที่อะไรไทยไทย
ไหวง่ายมากพี่ไหวง่ายมาก
ไอพี่ไว้อะง่ายสุดๆเลย
เราจะมีคอนเสิร์ตด้วยพี่โตเหรอ
ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิงลืม
ก็เขาตอบแล้ว
กล้องห้วยไร่ ใบมอนอีกนะ มีท่าเดะมีท่าเดะ
มันคุ้นจังวะ
อย่างนี้เลยนี่กูใบอีกเลยนะ
พอแล้วใบกูเหอะ
ผมมึงง่ายกว่าอีก
รวมชื่อเล่นและชื่อจริงสี่พยางค์
ไอ้เหี้ยยากจังเลยวะ
ทำไทย
ไม่ใช่
เฮ้ยไทม์ไทย
ตอบเปล่า
ตอบว่า
ไทม์ไทย
มึงก็ไปพูดชื่อให้เขาฟัง
หลอกมันอยู่ไงสับขา
ก็จับขาอะไรล่ะ
อยากรู้อ่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้
ขอคิดก่อนได้ป่ะ
จิ้มก่อนจิ้มก่อนแล้วเดี๋ยวจะใบ้ถ้าเกิดถือประมาณตรงเนี้ยจะใบ้ให้หนักๆเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวกูคิดเอง เอ้ยเอ้ย
อันนี้มีโบกี้ไลออน
ส้มมาลี
ไม่ใช่ โบกี้ต้องมาลีวีวิโอเลตและอีก
เหลือใคร
เป็น
อ๋อ พี่ก้อยป่ะ
ออ่างน้ำหน้า
อิงเหรอ
อิงอะไร
อิงวรันธร
รู้ชื่อยัง
รู้ละ ใช่เหรอ
แล้วรอบนี้ถามกันเล่นๆเพราะว่าอยากสนุกเล่นเพิ่ม
ของผมหัวฟูหรือเปล่า
ไม่โฟนะเรียบร้อย
มีพลังพิเศษไหม
เหมือนมีนะ
เหมือนจะมี
เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายของผมเป็นผู้ชายผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อีกแล้วเหรอพวกมึงได้
ใส่หมวกหรือเปล่า
เฮ้ยตากูถามบ้างดิ
ไม่ได้แกล้งมึงกูทำให้กล้องดูเฉย ไอ้ซิงอย่ามอง
เซรามูนเหรอ
เอาพี่ไม้เอาเลยก็ได้ก่อน
นั่นจะดีของกูยากเลยตอนเนี้ย เป็นนักสืบปะ
ไม่ใช่
ผมชอบหรือเปล่า
ไม่รู้รู้มึงเหรอ
จะรู้ได้ไงเป็นเกี่ยวกับต่อสู้หรือเปล่า
ต่อสู้ของผมต่อสู้หรือเปล่า
โอ้โหห่างไกล
ลูฟี่ ของไอ้ซิงผู้ชายส่วนมากชอบคอยไว้ถ้านึกถึงสีเนี่ยจะเป็นสีชมพูหรือไม่ก็ฟ้าไม่ก็ขาว
นารูโตะ ของพี่อะบางคนไม่เคยดูนะ
กูก็ไม่รู้
เนี่ยบางคนไม่เคยดูแต่ว่าพอมีสินค้าออกมาผู้หญิงส่วนมากจะซื้อมาใช้ซื้อมาเล่นด้วยใบอย่างนี้เลยดีกว่าตุ๊กตา
บาร์บี้
จบ
จริงปะเนี่ย
ครับวันนี้ถ้าใครชอบเกมนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมถ้าอยากให้เราเล่นหมวดอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่าง
แต่จริงๆเกมนี้สนุกนะ
หนุกชอบ
สนุก
สนุกนะสนุกนะถ้าอยากดูก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกครับอยากดูอะไรแชร์ให้เราได้แล้วเดี๋ยวเราจะลองทำดูโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
วันนี้เพลิน ครับ See you.